สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านนั้นมาชมนะครับผม วิถีอีสานบ้านนานะครับ นี่ถ้า แถวต่างจังหวัดนะครับผม จะนิยมเลี้ยงวัวกันนะครับ และก็นำนะครับปุ๋ยคอกต่างๆที่ เพิ่นแห้งแล้วนะครับผมเนาะ เพื่อนำไปนะครับปลูกผักนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ ช่วงฤดูหน้าหนาวทุกปีนะครับผมเนาะ จะปลูกผักกันเป็นพิเศษนะครับผม นี่ครับไม่ว่าเป็นใบเขียวนะครับหรือว่าจะเป็นพวกพืชต่างๆนะครับค่อนข้างที่จะงามนะครับผม เมื่อนำปุ๋ยคอกมาผสมนะครับกับดินที่ทำการปลูกไว้นะครับผม นี่ครับ อันนี้คือแบบปลูกแบบบ้านๆเลยนะครับผม ผักนี่ปลูกแค่นี้ก็กินแทบบ่ทันแล้วล่ะครับผมทุกท่าน นี่ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นผัก ต่างๆนะครับ ผักปลอดสารพิษนะครับผมทุกท่าน ถ้าหน้าหนาวนั้นเพื่อจะมีความงามเป็นพิเศษนะครับผม นี่ครับ มะเขือนะครับผมทุกท่าน เอาไปกินกระป่นแซ่บๆครับผมพี่น้อง นี่ครับ พืชต่างๆนั่นครับผมเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนั้นไปชม พืชผลกันนะครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้คือมะเฟืองนะครับผมหรือว่าหมากเฟืองภาษาอีสานเนาะครับผม นี่ปลูกแค่1 ปีกว่าๆนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นกิ่งตอนเด้อครับผม เห็นบ่ครับ ดกนะครับผมเนาะอันนี้จะผสมปุ๋ยคอกลงไปนะครับ ถ้าเผยมี ปุ๋ยคอกนะครับถ้าเราขยันหน่อยครับมาผสมกับดินที่เราปลูกนะครับจะเห็นผลเร็วนะครับผมเนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะงามดนนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ ดกมากเลยนะครับผมทุกท่าน นี่อันนี้คือ นำภาพมาประกอบเพื่อเพยอยากทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ หวายกระปลูกแค่ปีกว่าๆนะครับผมทุกท่านอันนี้จะโตเร็วมากๆเลยนะครับผม อันนี้เป็นหวายใหญ่นะครับผมทุกท่าน นี่ครับที่เวลาต้นโตๆเพิ่นจะเอาไปสานต่างๆได้นะครับผม นี่ครับหน่อเพิ่นก็จะแกงได้นะครับภาษาอีสานเพิ่นเรียกว่าแกงหวายนะครับ นี่ครับก็จะมาพามาชมนะครับผมสระหลังบ้านนะครับผม นี่ครับเป็นวิธีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่เราควรอนุรักษ์ไว้นะครับผม วันนี้ครับผมเนาะก็นำมาฝากให้ทุกท่านนั่นได้ ลองนำเอา ไปประยุกต์ใช้นะครับผมเนาะทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็ นำมาเป็นไอเดียสำหรับคนที่ชอบการปลูกนะครับผม นี่ครับพริกกะบ่ต้องซื้อยากเลยนะครับผมทุกท่านดกนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มารับชมและติดตามด้วยครับผม